เด็กๆไม่รู้เจออะไรค่ะ พากันรวมตัวกันมาก้มดูอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย แม่ก็ยังหาอยู่ว่าเอ๊ะเด็กๆพากันดูอะไรกัน ทำไมมานั่งรวมกันอยู่แบบนี้ เมื่อกี้รวมห้า ห้าคนเลยนะคะ เนี่ย ไหนมีอะไรลูก พากันดมหากันใหญ่เลยค่ะ มีอะไรลูก มีตัวอะไรแปลกปลอมเข้ามาในบ้านเรา หืม ไหนดูซิ ดมดูซิ มีอะไร เท่าที่แม่ที่แม่กิ่งดูก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่เด็กๆเหมือนได้กลิ่นอะไรสักอย่าง เลยพากันดม ดมหากันใหญ่เลย มีอะไรไหมลูก ไม่มีหรอกมั้ง ไม่ใช่บ้านเราหรอกมั้ง หืม กลิ่นข้างนอกมั้งลูก คอยืดคอยาวดมหากันใหญ่เลย หืม พากันดมตามกำแพงใหญ่เลย โอ้ โดยเฉพาะทองสร้อยค่ะ ทองสร้อยหา เริ่มจากตอนแรกมีเสียงเดินเหมือนมีเสียงเดินบนหลังคา นั่งเรียงตัวกันเลยนะลูก หืม ไม่มีอะไรหรอก เห็นไหม มีอะไรที่ไหนอะลูก หืม ไม่มีอะไรหรอก บ้านเราไม่มีอะไรเข้ามาได้หรอกลูก หืม ตอนแรกมีเสียงเหมือนเดินบนหลังคาค่ะ เขาก็เลยพากัน ตกใจตื่นเต้น แล้วก็มาเดินดมหากลิ่น เด็กๆกินข้าวเย็นเสร็จก็จะออกมานั่งเล่นเนี่ยค่ะ อากาศจะดีลมจะโกกมา สวนหย่อมไม่ว่าจะตอนเย็นหรือตอนเช้าก็จะอากาศดีค่ะ แต่มีแค่ช่วงบ่ายบ้าง ที่ร้อนนิดหน่อย สวนหย่อมบนคอนกรีตนะลูกนะ บ้านเรามีสวนหย่อมบนคอนกรีต สวนเล็กๆนะคะ เอฟ ซี แม่ทำพอให้พวกหนูได้มีที่สดชื่นได้เห็นต้นไม้ ยัง ยังไม่เลิกหา ยังไม่เลิกดม ดมหาอะไรกันล่ะลูก หืม ยังไม่เลิกดมมันอีก ที่นั่งพักตรงนี้เด็กๆจะชอบมากเลยค่ะ จะสลับกันขึ้นมานั่งมานอนบนนี้ ทองกวาวก็ชอบ แต่วันนี้ เอ่อ แมวส้มจองที่หมดแล้วค่ะ แมวเปิดเลยไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปนั่งเลย ใช่ไหม วันนี้แถวบนแมวส้มจองหมดแล้วใช่ไหม ฮะ แมวเปิดได้แต่นั่งมองค่ะวันนี้ เพราะปกติทองกวาวน้องเขาจะขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนชั้นบน ส่วนแมวดำนั่งเฝ้าถ้วยอาหารยังไม่ยังไม่เลิกค่ะ เลิกมาดมมาดมกับเขาแล้วรอบนึงกลับมากินต่อ ดูสิเนี่ยลูกหืมหนูกินจนหนูอ้วนหมดแล้วเนี่ยตันหมดแล้วหืมตั้งแต่ทำหมันมาเนี่ยตันมากเลยทองสุก จากที่เมื่อก่อนทองสุกจะตัวเล็กๆค่ะ จะเป็นแมวเด็กน้อยกว่าใครเขา ตอนนี้จะตามทันพี่ๆละหืมจะตามทันพี่พี่ทองกวาวทองสร้อยแล้วแม่ก็ยังงงกับเด็กๆอยู่นะเนี่ย ว่าตรงกำแพงมันมีอะไรถึงได้พากันดมหืมไม่มีอะไรหรอก ยังหากันไม่เจอค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆหาเจออะไรเดี๋ยวแม่จะบอกอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ เจอยังพี่ทอง ฮะพี่ทิว ทองทิวเจอยังลูก นั่งคู่ค่ะ พี่น้องนั่งคู่กันเลย ทองกวาวกับทองเอก ฮะ ฮะ เจออะไรไหมลูก ทองกวาวยังดมอยู่ ถุงทองก็ยังดมอยู่ค่ะ ดูนะ ดมกันไม่เลิก ต้องให้แม่ดมบ้างไหมเนี่ยลูก หืม ว่ามันมีอะไร บ้านเรามันไม่มีอะไรนะ หืม สรุปดมหากันแต่ก็ไม่เจออะไรค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ